ที่เสียใจ
สนับสนุนโดย ธุรกิจ 5 ดาว
ยิ้มได้นี่คือความ
นมเมจิพาสเจอไรส์
ของเพื่อนใช่ไหม
เฮ้ย อัลบั้มพี่แจ้ limited edition พร้อมลายเซ็นเฮ้ยอยากได้อะ
เฮ้ยบริจาคให้เด็กไม่ใช่ให้แก
เด็กไม่ชอบหรอกแต่ฉันชอบอะ
ฉันรู้แต่ฉันไม่ให้ และแกก็เลิกมายุ่งกับของของฉันด้วย
อ้าว นี่ตุ๊กตาหมีนี่ของใครอ่ะ จากดวงใจของพี่ ใครคือดวงใจอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย นี่แกจีบน้องดวงใจด้วยเหรอ
พี่เอก
ดวงใจอะไรที่ไหน ก็เนี่ยตุ๊กตาที่น้องหนอซื้อให้พี่เอกตอนวันวาเลนไทน์ครั้งแรกที่เจอกันไงเนี่ยมีเขียนไว้ด้วยว่าจากดวงใจของพี่ดวงใจของพี่ก็คือน้องหนอไงจ๊ะ
อ๋อ ถ้าน้องหนอให้ก็ต้องบอกว่าจากน้องหนอสินะ
โอ้ยตรงไปตรงมาเฮ้ยมีหน้าล่ะจีบใครไม่เคยติด จำได้หรือยังจ๊ะ
จำได้ ว่าไม่ได้ซื้อให้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้องหนอนั่นแหละซื้อให้พี่เอกนี่ยังมีเสียงน้องหนออยู่ในนี้เลยนะบอกว่าน้องหนอรักพี่เอกน้องหนอรักพี่เอกอยู่ข้างในนี่เลยเดี๋ยวลองฟังดูนะลองฟังดูแล้วจะรู้ว่า ใครคือพระเอกใครคือผู้ร้าย ฟังนะ อ้าว เดี๋ยวข้างนี้ นี่
รู้หรือยังว่าใครคือพระเอกใครคือผู้ร้าย
เดี๋ยวนี่ตรงนี้มั้ง นี่ไง
พระเอก พร้อมอัลบั้มพี่แจ้ขอตัวกลับห้องก่อนแล้วนะ
เฮ้ยไอ้ละ
แต่งตัวดีมีรสนิยมฉลาดใจดีขี้เล่นเป็นสุภาพบุรุษใส่เครื่องแบบ
เป็นใครอะครับพี่นึกไม่เห็นออกเลย
ฝนก็ยังนึกไม่ออกค่ะ แต่ไม่ใช่ภาพนี้แน่ๆ
แหมมาแยกของบริจาคต้องใส่ชุดนักบินด้วยเหรอ
อ๋อเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับ
โอ้ หล่อจริงอะไรจริง เออ นี่ฟ้าได้ข่าวว่าฟ้ารับบริจาคเอาของไปช่วยเด็กๆเหรอ
คะ อ๋อ
ให้คุณนิดาช่วยกระจายข่าวไหม
อ๋อยินดีเลยค่ะเพราะว่าฟ้าเนี่ยแทบไม่มีเวลาบอกใครเลยค่ะ
ผมก็เพิ่งเก็บของจากห้องลงมาเนี่ยครับ
ใจดีจังเลย
ใส่เครื่องแบบใจดี
นี่เดี๋ยวคุณนิดาจะไปทำโปสเตอร์นะ แล้วก็เดินรณรงค์จัดแคมเปญให้ยิ่งใหญ่สมกับเป็นผู้จัดงาน100 เวทีอย่างคุณนิดา
คุณนิดาคะแต่ว่าฟ้าเนี่ยต้องเอาไปบริจาคเย็นนี้นะคะ
เหรอ งั้นต้องรีบเลย นิดา Charity number one ตายแล้วนึกถึงตอนสมัยจัดรายการวิทยุเลยเดี๋ยวทำให้
เอ้า คุณน่ะทำไมไม่ช่วยบอกคุณนิดาหรอว่าไม่ทันฉันต้องเอาไปเย็นนี้แล้วนะ
นี่คุณจะกังวลไปทำไมก็ถ้าคุณนิดาก็ทำทันนะก็มีคนไปบริจาคของเพิ่มขึ้น แล้วถ้ามันไม่ทันจริงๆก็เก็บไว้บริจาคคราวหน้าก็ได้ จริงไหม
จริงด้วย ฉลาดนะเนี่ยคุณเนี่ย นี่อีกกล่องเลย
ลูบหัวแล้วตบหลัง มาผมช่วย
ขอบคุณค่ะ
เป็นสุภาพบุรุษ ที่สาม ฝนว่าเราเจอคนที่จะเลียนแบบแล้วล่ะค่ะ
ใครเหรอครับ
เฮ้ย ไปทำอะไรมาวะ
จะอะไรซะอีกล่ะก็แกดิ ไปพูดกับน้องหนอบอกว่าตุ๊กตาของน้องดวงตรงดวงใจอะไรของแกแหละ
น้องหนอก็เลยทำกันรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห โมโหโมโหมากอยากให้เห็นหมัดตรงๆนี่เล็งมาตรงๆนี่
โดนเต็ม
ไม่โดนฉันหลบทัน แต่ว่าไปประสานงานกับตู้เย็นเนี่ย เขียวปีเลย
อุ้ย
ยังไม่พอไม่เจ้าประคุณเอ๋ยเห็นด้ามไม้กวาดอันใหญ่ๆอ่ะย่ามสามขุมถือเข้ามาเลยเล็งมาเลย นี่
แผลใหญ่ไหมวะ
ไม่มีแผลฉันหลบทันอีก แต่เอาหัวไปรับแทนว่ะ
ค่อยหายรู้สึกผิดหน่อย
โอ้โหหายรู้สึกผิดแกแหละต้นเหตุแห่งความร้าวฉานเลย แกต้องไปช่วยพูดกับน้องๆให้ฉัน
เอ้ยเรื่องในครอบครัวฉันไม่ยุ่ง
อ๋อเหรอเพิ่งรู้เหรอว่าไม่ควรยุ่งเรื่องของครอบครัวคนอื่น ไม่รู้ล่ะ ยังไงแกต้องไปช่วยพูดกับน้องหนอให้ฉันไม่งั้นฉันโดนน้องหนออีกแน่ๆเลย
เฮ้ย ฉันเตรียมยาล้างแผลให้
ไม่ต้องไอ้ ไป เอานี่มา ไม่งั้นนะ ฉันจะเอาซีดีพร้อมลายเซ็นของพี่แจ้เนี่ยเอาคืนให้หมดเลย
แกคิดว่าฉันจะยอมช่วยแกเพราะเห็นแกของงั้นเหรอ ก็ใช่ช่วยอะไรก็บอกมาสิ ไอเนี่ยที่ช่วยเนี่ยนะเพราะว่าเห็นแก่ความเป็นเพื่อนสมัยเรียนนะโว้ย
อ๋อเหรอ
ฉันต้องคิดนวัตกรรมใหม่ให้ได้
เวฟทั้งซองเลยเหรอ ไม่เทใส่จานก่อนนะ
เฮ้ยไม่ต้องแล้ว เนี่ยนะเขาคิดนวัตกรรมของซองที่สามารถอุ่นในไมโครเวฟได้โดยเฉพาะ นี่ดูนี่ เป็นไงนี่
โห ลามากไส้กรอกค็อกเทลลมควัน
โอ้โห นี่เอามาเลยของฉันด้วย กินไม่หมดเลย เฮ้ยนี่ ถือว่าฉันออกแบบที่กดขยะเจ๋งป่ะ
เจ๋งเจ๋ง
นี่ หรือว่าจะเป็นอันนี้ดีไม้กวาดถู 2 in 1 <laughs> นี่สรรพคุณของมันครับผมเราก็กวาดไปก่อนใช่ไหมครับกวาดเสร็จแล้วก็ นี่ถูได้เลยครับผมเป็นไงเฮีย นี่
ก็ดี
แล้วเธอว่า อันไหนดีกว่า นี่ เธอช่วยหยุดเล่นสักแป๊บแล้วมาช่วยฉันคิดหน่อยได้ไหม
ไม่ฉันต้องออกกำลังกาย30 นาทีอย่างต่อเนื่อง
แต่ฉันมาให้เธอช่วยคิดไม่ได้มาออกกำลังกาย
ก็ฉันคิดไม่ออกนี่ อีก5 นาทีก็ครบละ
อุ๊ยมันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว <laughs> นี่ ตกลงว่าอันไหนดีกว่าครับผม เฮ้ยเอาทั้งสองอันเลยเหรอ เฮ้ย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 เดี๋ยวเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 อะไรอ่ะ
คนออกกำลังกายอยู่
โอ้โห ขอโทษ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 ก็ได้
วน
โอ้โห
ถึงแม้ว่าฝันของเราจะอยู่